สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ป๊าป๊ากับน้องสติลแล้วก็น้องตอมแล้วก็น้องไปจะมา ทำรายการเชฟกระทะฮ้างกันนะครับ
โอเคอุปกรณ์มีอะไรบ้างวันนี้เรา
ตะหลิวกระทะ
โอเค เมนูแรกทำอะไรดี
เขียง
ป๊าป๊าจะผัด เมนูเคลียร์ตู้เย็นใช่ไหมครับโอเคมาเลยกระทะก่อนนะเฮ้ย
ใช่ครับ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ไม่
ครับ
เลย
ป๊าป๊าเพิ่งเคยทำกับข้าวครั้งแรกนะครับดูวันนี้ป๊าป๊าจะทำอะไร ทดสอบอุปกรณ์ครับอันนี้อะไรเตียว
ทำอะไร เขียง
เขียงมาดูดิ หั่นผักรอเลยนะ
ถั่วฝักยาว
เชฟเขาแนะนำวิธีหั่นผักนะครับเขาบอกว่าให้นิ้วทำแบบนี้พี่เตียว เฮ้ยนิ้วขาด <laughs> นิ้วขาด <laughs> ไม่ใช่ นี่เขาบอกมือมันจะได้อะไรนะ
ขนานกับผัก
ไม่หนีบมือนะครับ หั่นเรียบร้อยก็ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้ครับทดสอบล้างเขียงเฉยๆนะ <laughs> เอาอะไรดีกระเทียมก่อนนะอุ้ยใส่น้ำมันใส่น้ำมันลืม กระทะจะไหม้นะครับ โอเค ครับ ก่อนอื่นใส่กระเทียมก่อนนะการผัดต่างๆต้องใส่กระเทียมนะครับ
กินเหมือนไข่เจียวเลย มีไข่ไหม
ผัด เห็นนะได้แล้ว
ผัดมั่ว
ใส่พริกใส่พริกใส่พริก ใส่พริก
ๆนิดหน่อยนะ
ใส่พริก
เด็กกินพริกไม่ได้
ใส่สามลูกกินได้ไหม
กินได้
กินได้กี่ลูก หนึ่งลูก
สอง
ที่เหลือ เอาทิ้งครับที่เหลือจะใส่อันเดียวนะเอาขอยืมหน่อยโอ้ยลืมตะหลิวคนครับ เอาอ้าวป๊าป๊าจะผัดไส้กรอกนะวันนี้
แซ่บตา
นี่ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกครับไปขโมยมาจาก ตู้เย็นใครนะ
ตู้เย็นยาย
ตู้เย็นยายนะครับ วันนี้เราลืมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเตรียมเรียบร้อยแต่ว่าเราลืมทุกอย่างเลย เดี๋ยววันนี้ไหนๆมาแล้วต้องหาเมนูทำให้ได้ครับ
ที่จริงจะทำผักบุ้งไฟแดงแต่ลืมเอาผักบุ้งมา
เห็นไหมเตียว อ๋อเห็นไหม น่ากินไหมนะ
น่ากิน
อุ้ยเมนูไส้กรอกที่ตอมชอบเลยนะข้าวเหนียวจ้ำนะ
ข้าวเหนียวอยู่ไหนอ่ะ
ข้าวเหนียวอยู่บ้านเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราไปกินอยู่บ้านใส่พริกหยวกครับพริกหยวก
พริกหยวก
อันนี้พริกเป็นพริกที่ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
เอาหนึ่งลูกพอ
หนึ่งลูกเหรอโอเค เดี๋ยวเราหั่นหลายๆลูกได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันเสียดายค่อยโยนทิ้ง
เอาใส่แค่นี้พอนะเผ็ดแค่นี้เผ็ดไหม
ไม่
เนี่ยที่เหลือทิ้งนะ <laughs> เอาโอเค
เสียดายโข
ไม่เป็นไรของโอ้ไม่เป็นไรหรอก เรามีเยอะ เพราะว่าเขาขายเป็นกิโลอ่ะแต่ว่าเราต้องการแค่ลูกนึง เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ขาดไม่ได้ครับน้ำตาลเด็กๆชอบนะ ขาดไม่ได้นะครับเชฟกระทะเหล็กต้อง
มันโดนขาหนู มันแสบ
เอาเลยโอ้ยเอาทำไมทำใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
โอ้ย
อุ้ยใส่ซอส เอ้ยกระเด็นกระเด็นหมดยังไหมอุปกรณ์เรา ถั่วสักหน่อยนะ
ไม่รู้ว่าจะได้เข้าโรงพยาบาล
ถั่วสักหน่อยถั่วสักหน่อย อ้าวมือลืมล้างทำไงอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใส่นะไม่เป็นไรนะ มองไม่เห็นนะ
จะเข้าโรงพยาบาลไหม้
โอ ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาครับ
ไม่ถูกอย.
ดูครับดูครับเป็นไงครับ น่ากินไหมนะเดี๋ยวเดินดู ให้กล้องเห็นก่อนโอ้เห็นไหม
มันไม่ถูกอย.
เฮ้ย
มันไม่ถูกอย.
ไร้สายไร้สายอันนี้คือเมนู ผัดไส้กรอกเคลียร์ตู้เย็นนะครับเนี่ยครับ
ใส่มะเขือเทศ
ยังไงล่ะน่ากินไหมล่ะ
ใส่มะเขือเทศ
ใครกินเชิญนะครับเย็นนี้ครับบ้านเสาธงครับ
ใส่มะเขือเทศด้วย
บ้านเสาธงบ้านไปชื่อบ้านอะไรนะ บ้านเสาธงน้อย
ใส่ไข่กับใส่มะเขือเทศด้วย
โอเคเมนูถัดไปข้าวผัดครับเพราะว่าเรามีข้าวผัดกินกับอันนี้นะ
ข้าวอ่ะ
เอาจะโยนทิ้งได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้เรามีอยู่อันเดียวโยนทิ้งไม่ได้นะครับโอเคไหมต้องเก็บไว้ก่อนโชว์นะครับ น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับโอ้ยเชิญนะครับเชิญนะครับเย็นนี้ครับ
น่ากินแต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าโรงพยาบาลไหม
<laughs> เมนูถัดไป